เรียบร้อย ก๋วยจั๊บจ้า
ขอลาเลยเจอแล้วเราขอโทษ
เดี๋ยวก่อนเด้อ
โอ้ยว่าถ้าอยากนั่ง
ปสองเป็นยังไงล่ะ
อาคอปเตอร์วุ้นเส้น
จ้ะปสองเป็นยังไง
เสือ
บ่เบิ่งขี้ขานเบิ่ง
ปรุง แล้วก็มีเหลืองสองนะครับ ก๋วยจั๊บมีเหลืองสองถ้วยครับ
แต่เที่ยงก็ของเสือเลยละ
อ่ารอก่อน นี่ลูกค้า วี ไอ พี ด้วยนี่ สองเส้นเนาะแบบทูโทนมาครับ
แมนครับ
อันนี้มีมีขาวกับมีเหลืองบ่
แมนครับ
เอาหัวไชเท้าบ่
เอาครับ เดี๋ยวกูดำมืด
ใครได้เพิ่มมาออกเลย เอาอันเดียวกับพ่อ นี่ ชึบ เรียบร้อยมา นี่ชมหน้าเจ้าของ <laughs> ลูกค้าลูกค้า
ตัวยัง อืมคุยกับพอผมเนี่ย
ในลูกค้า วี ไอ พี
ไปแล้วไปโรงเรียนไปโรงเรียนเล่น
ก๋วยจั๊บวุ้นเส้นพิเศษครับ นี่เส้นเล็ก เนื้อเปื่อย กินอะไรดีแป๊บเดียว เออแป๊บเดียวเพิ่นได้เพิ่นแล้ว เส้นเล็กนะเปื่อย พร้อมเสิร์ฟ ก๋วยจั๊บพิเศษ ก๋วยจั๊บพิเศษปรุงเด้อ เอาใส่ไข่บ่ กะเพราเนื้อเปื่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบเอ้ยเอาจานไหมพี่เอามาให้
เอาเลยนะไม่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 เป็นไร
เลยอลังการ นี่กะเพราเนื้อเนื้อสด ข้าวไข่เจียวต้องไปทำ ข้าวผัด กะเพราหมูสับไข่ดาว สามกล่อง ก๋วยจั๊บ